หลังจากที่ตกแต่งคาเฟ่เสร็จเรียบร้อย เชอรินก็จัดงานเลี้ยงฉลอง ซึ่งเป็นงานเล็กๆที่เชิญแขกเพียงแค่ไม่กี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพ่อ แม่ และเพื่อนสนิทอย่างขวัญจิราและพัชชา งานเลี้ยงดำเนินไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยไปถึงช่วงค่ำ แขกที่มาร่วมงานจึงค่อยๆทยอยกลับ รวมทั้งลิขิตและชนาการ ซึ่งทั้งสองคนคือพ่อและแม่ของเชอรินนั่นเอง ขับรถดีๆนะคะ ถึงบ้านแล้วก็อย่าลืมไลน์มาบอกหนูด้วย เชอรินกล่าวกับลิขิตและชนาการด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องห่วงนะ ใกล้ๆแค่นี้เอง ลิขิตกล่าวด้วยท่าทางสบายๆ ใช่ ไม่ต้องห่วงหรอกลูก เดี๋ยววันไหนว่างๆ แม่จะแวะมาเล่นด้วยนะ ขอให้ร้านของลูกเจริญรุ่งเรือง สมกับที่ตั้งใจไว้นะ ชนาการกล่าวอวยพรให้กับลูกสาวสุดที่รัก ขอบคุณนะคะ เชอรินกล่าวด้วยรอยยิ้ม และนั่นก็ทำให้ลิขิตและชนาการรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมาก เพราะทั้งคู่ต่างก็ไม่คาดคิดว่าเชอรินจะทำใจกับเรื่องของวายุได้เร็วขนาดนี้ เพราะนอกจากเจ้าตัวจะเลิกหมดอาลัยตายอยากแล้ว ยังกลับมามุ่งมั่นตั้งใจทำงานหนัก จนสามารถขยายกิจการได้ ทั้งๆที่เพิ่งเปิดร้านมาได้แค่หกเดือน จ้ะ งั้นแม่กับพ่อไปก่อนนะ ชนาการกล่าว ก่อนที่ชายหญิงสูงวัยทั้งสองจะขึ้นรถเพื่อกลับไปยังบ้านของตน โดยที่เชอรินคอยโบกมือให้ จนรถปิกอัพของทั้งคู่ลับตาไป เชอรินเดินกลับเข้าไปในร้าน ซึ่งตอนนี้มีแขกเหลืออยู่เพียงแค่สองคน คือขวัญจิราและพัชชา ที่พวกแกยังไม่กลับบ้าน เป็นเพราะจะช่วยฉันเก็บของใช่ไหมเนี่ย เชอรินกล่าวอย่างอารมณ์ดี กับเพื่อนสนิททั้งสองที่กำลังนั่งดื่มเบียร์และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน โนโน บ้านใครคนนั้นก็เก็บไปสิ พัชชากล่าว พลางส่ายหน้าพร้อมกับโบกไม้โบกมือ ดูท่าว่าแอลกอฮอล์ที่เจ้าตัวดื่มเข้าไป น่าจะเริ่มออกฤทธิ์แล้ว นางพัดมันลูกคุณหนู มันเคยช่วยใครทำอะไรซะที่ไหน ขวัญจิรากล่าว ก่อนจะยกแก้วเบียร์ขึ้นมาดื่ม อ้าว นางใบหม่อน มาหาว่าฉันไม่ช่วยอะไร ไอ้เก้าอี้ที่แกนั่งอยู่น่ะ มาจากโรงแรมฉันนะยะ พัชชาจีบปากจีบคอพูด เพราะโต๊ะ เก้าอี้ โซฟา และของตกแต่งบางอย่างในร้านของเชอรินนั้น ได้ซื้อมือสองมาจากโรงแรมของเธอ ซึ่งเธอนั้นมีแผนที่จะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่ในโรงแรมอยู่พอดี จึงเสนอขายเฟอร์นิเจอร์เก่า แต่ยังอยู่ในสภาพดีให้กับเชอริน ในราคาที่ถูกสุดๆ เพื่อช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนสนิท เออ งั้นฉันย้ายไปนั่งในบ้านก็ได้ ขวัญจิรากล่าว พลางทำท่าจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ แต่พัชชานั้นดึงชายเสื้อของเธอไว้เสียก่อน แกงอนฉันเหรอนางใบหม่อน แกจะงอนก็งอนไปนะ ฉันไม่ง้อแกหรอก งั้นจะถามเพื่อ ขวัญจิราเน้นเสียง และนั่นก็ทำให้เชอรินรำคาญเพื่อนทั้งสอง ที่กวนกันไปกันมาอย่างกับเด็กๆ พวกแกเลิกพ่อแง่แม่งอนกันได้แล้ว ย้ายก้นเข้าไปในบ้านกันทั้งคู่นั่นแหละ ไป เชอรินออกปากไล่เพื่อนสนิท ให้ทั้งสองเข้าไปดื่มเบียร์ต่อในบ้าน ส่วนเธอจะเก็บกวาดและทำความสะอาดร้านก่อน จึงจะตามไปสมทบ นางพัดนั่นแหละ ย้ายก้นอวบๆของแกไปซะ ฉันจะช่วยเชอรินเก็บของก่อน ขวัญจิรากล่าว ก่อนจะโบกไม้โบกมือไล่พัชชา ไว้ นางใบหม่อน นี่แกกล้าบูลลี่ก้นฉันเหรอ ดี งั้นฉันจะแช่งให้แกได้แฟนที่ก้นอวบกว่าฉันสักสิบเท่า พัชชากล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง และนั่นก็ทำให้เพื่อนสนิททั้งสอง ถึงกับทำหน้าเลิ่กลั่ก โดยเฉพาะขวัญจิรา ที่เริ่มคิดหนัก เพราะหากถึงวันที่เธอขอเชอรินเป็นแฟนจริงๆ แล้วเจ้าหล่อนปฏิเสธ เพราะกลัวคำสาปแช่งจากพัชชา เธอคงได้กัดลิ้นตายเพราะความเจ็บใจเป็นแน่ หากเป็นแบบนั้น สู้เชอรินปฏิเสธเธอ เพราะไม่ได้รักเสียยังดีกว่า ไม่นะนางพัด ฉันขอโทษ ต่อไปนี้ฉันจะไม่บูลลี่ก้นแกอีกแล้ว สาบานเลย ขวัญจิรากล่าวอ้อนวอน พลางกอดแขนของพัชชาไว้แน่น ส่วนเชอรินเมื่อเห็นดังนั้น เธอก็ช่วยอ้อนวอนอีกแรง ถึงแม้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับขวัญจิราจะยังไม่แน่นอน แต่ปลอดภัยไว้ก่อนก็น่าจะดี เอ่อ นางใบหม่อนมันก็ขอโทษแกแล้ว เพราะงั้นแกก็ให้อภัยมันเถอะนะ เชอรินกล่าวเสียงอ่อย และนั่นก็ทำให้พัชชารู้สึกสงสัยในพฤติกรรมของทั้งคู่ พวกแกเป็นอะไรกันวะ ฉันแค่พูดเล่นๆเองนะเว้ย จริงจังอะไรกันขนาดนั้น พัชชาถาม พลางมองหน้าขวัญจิราและเชอรินสลับกันไปมา เอ่อ เปล่าเปล่าไม่มีอะไร ขวัญจิราและเชอรินปฏิเสธแทบจะพร้อมกัน ซึ่งท่าทีเช่นนั้นทำให้พัชชายิ่งสงสัยมากกว่าเดิม จริงเหรอ ไม่ใช่ว่าพวกแกมีอะไรแล้วไม่บอกฉันนะ พัชชาขมวดคิ้ว พลางมองหน้าเพื่อนสนิททั้งสองคนอีกรอบ ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ขวัญจิราและเชอรินปฏิเสธแทบจะพร้อมกันอีกรอบ จนเชอรินต้องหันไปทำหน้าดุใส่ขวัญจิรา เพราะหากทำตัวมีพิรุธมากเกินไป เธอก็เกรงว่าพัชชาจะล่วงรู้ถึงความสัมพันธ์ที่เกินเลยระหว่างเธอกับขวัญจิรา แต่ยังไม่ทันที่พัชชาจะคาดคั้นอะไรต่อ เสียงออดหน้าบ้านก็ดังขึ้น เฮ้ย โชคดีจัง เชอรินคิด ก่อนจะกล่าวกับเพื่อนสนิททั้งสอง ดึกป่านนี้แล้ว เดี๋ยวฉันไปดูก่อนนะว่าใครมา โอเค งั้นเดี๋ยวฉันเก็บของรอนะ ขวัญจิรากล่าว ก่อนจะรีบเก็บถ้วยชามที่วางอยู่บนโต๊ะ ทิ้งให้พัชชางุนงงกับท่าทีของทั้งคู่ต่อไป เชอรินเดินมาที่ประตูรั้ว ก่อนจะพบว่าเธอไม่ได้โชคดีอย่างที่คิด เพราะผู้ที่ยืนอยู่อีกฝั่งของประตูรั้วคือวายุ มีธุระอะไร เชอรินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องพูดกับคุณ เปิดประตูให้ผมเข้าไปข้างในก่อนนะเชอริน วายุกล่าวด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน พลางใช้สองมือจับที่ประตูรั้วไว้แน่น แต่ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณ เชอรินปฏิเสธ ก่อนจะทำท่าหันหลังเดินจากไป ส่วนวายุเมื่อเห็นดังนั้น ก็เรียกเชอรินให้หยุดรอก่อน เดี๋ยวก่อนเชอริน ถ้าคุณไม่ยอมเปิดประตูให้ผม คุณยืนฟังอยู่ตรงนั้นก็ได้ ที่ผมมาวันนี้ ผมแค่อยากจะมาบอกว่าผมเคลียร์กับเด็กคนนั้นแล้วนะ มันเลวมากที่กล้ามาหลอกผมว่าท้อง แต่ตอนเนี้ยผมไล่มันออกไปจากชีวิตแล้ว มันจะไม่มายุ่งกับเราสองคนอีกแล้ว เพราะงั้นเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะนะ วายุรีบอธิบายเรื่องราวทั้งหมดด้วยความรวดเร็ว เพราะเกรงว่าเชอรินจะเดินหนีเข้าบ้านไปเสียก่อน ส่วนเชอรินเมื่อได้ยินดังนั้น เธอก็อึ้งไปเล็กน้อย แต่เมื่อตั้งสติได้ รอยยิ้มน้อยๆ ก็ผุดขึ้นที่มุมปากของเธอ คุณเหนื่อยไหมวายุ เชอรินเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล และนั่นก็ทำให้วายุรู้สึกใจชื้นขึ้นมาก เพราะดูเหมือนว่าเชอรินจะไม่ได้เย็นชากับเขาแล้ว ไม่เหนื่อยเลย เพราะผมคิดมาตลอดว่าวันหนึ่งผมจะได้กลับมาอยู่กับคุณ ผมถึงได้มีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อเราสองคน แล้ววันนี้ผมก็ทำได้แล้วนะ วายุกล่าวด้วยความดีใจ ส่วนเชอรินเมื่อได้ฟังดังนั้น เธอก็ส่ายหน้าช้าๆ ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น เชอรินกล่าวเสียงเรียบ แล้วคุณหมายความว่ายังไงล่ะ วายุกล่าวด้วยความร้อนรน เมื่อเชอรินกลับมาใช้น้ำเสียงเย็นชากับเขาอีกครั้ง ฉันหมายความว่าคุณเหนื่อยไหมที่ต้องมาทำอะไรไร้สาระแบบนี้ ถ้าคุณมีฉันคนเดียวตั้งแต่แรก เรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก เอาล่ะ ฉันยอมรับว่าตัวฉันเองก็มีข้อบกพร่องอยู่บ้าง แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่คุณต้องนอกใจฉัน ถ้าคุณบอกกันดีๆตั้งแต่แรก ฉันก็จะได้ปรับปรุงตัว หรือถ้าปรับกันไม่ไหว ก็แค่เลิกกันไป ไม่ใช่มาทำตัวสัมสอนแบบนี้ คุณเสี่ยงติดโรคคนเดียวไม่พอ ยังจะพาฉันเสี่ยงไปด้วย ถ้ากลับมาอยู่ด้วยกันจริงๆ ฉันก็ไม่มั่นใจอะไรในตัวคุณแล้ว เพราะงั้นก็ต่างคนต่างอยู่ไปเถอะ เรากลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว เชอรินอธิบายเสียงเข้ม มันไม่ใช่อย่างนั้นนะเชอริน ผมก็แค่เหงาเวลาที่คุณไม่อยู่เท่านั้นเอง แต่ตอนนี้คุณก็กลับมาแล้วนี่ไง จากนี้ไปถ้าเราแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้ว ผมสัญญาเลยนะ ว่าผมจะไม่มีใคร ผมจะมีแค่คุณคนเดียว ฉันแต่งงานกับคุณไม่ได้หรอก เพราะฉันมีคนอื่นแล้ว เชอรินกล่าวเสียงเรียบ และนั่นก็ทำให้วายุถึงกับตกตะลึง ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ก็คุณรักผมออกขนาดนั้น คุณจะมีคนอื่นได้ยังไง วายุกล่าวเสียงสั่น ในตอนนี้เขาแทบจะไม่เชื่อหูตัวเอง เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เขารู้ดีว่าเชอรินรักเขามากขนาดไหน ดังนั้นจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่หล่อนจะมีแฟนใหม่ได้หน้าตาเฉย ทั้งๆที่เพิ่งจะเลิกรากับเขาได้แค่เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง เป็นไปได้สิ เพราะขนาดคุณที่บอกว่ารักฉันคนเดียว ยังไปนอนกับคนอื่นได้สบายใจเฉิบ แล้วทำไมฉันจะทำบ้างไม่ได้ แต่อย่างน้อยฉันก็ดีกว่าคุณนะ เพราะถึงฉันจะมีคนใหม่ ฉันก็มีตอนที่ฉันโสด ต่างจากคุณที่มีแฟนอยู่แล้ว ยังจะไปหาเศษหาเลยกับคนอื่น ทั้งสัมส่อน ทั้งเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย ฉันไม่มีทางกลับไปคบกับคุณแน่ๆ เพราะงั้นถ้าคุณบอกว่ารักฉันจริงๆ คุณก็ปล่อยฉันไปเถอะ เลิกยุ่งเกี่ยว เลิกตามตอแยฉันได้แล้ว มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นแหละ เชอรินประกาศกร้าว แม้ตอนนี้เธอจะรู้สึกเจ็บในใจอยู่บ้าง เมื่อนึกถึงสิ่งที่วายุทำกับเธอ แต่เธอก็ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว ว่าจะละทิ้งเรื่องราวในอดีต และเริ่มต้นชีวิตใหม่ ดังนั้น เธอจะไม่ยอมกลับไปอยู่ในสถานะเดิมอย่างแน่นอน แต่เชอริน ผม วายุร้อนรนอยากอธิบายต่อ แม้ตอนนี้เขาจะรู้สึกชาไปทั่วทั้งใบหน้าแล้วก็ตาม แต่ยังไม่ทันที่ชายหนุ่มจะได้พูดอะไรไปมากกว่านั้น เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังของเชอริน ผู้หญิงเขาไล่แล้วยังจะหน้าด้านหน้าทนอยู่อีก อยากรู้จริงๆว่าระหว่างคอนกรีตเสริมเหล็กกับหน้านายอะไรจะหนากว่ากัน ขวัญจิรากล่าวด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน ก่อนจะเดินมาหยุดอยู่ข้างๆเชอริน และนั่นก็ทำให้เชอรินรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันที มาถูกที่ถูกเวลาตลอดเลยนะใบหม่อน ปากดีนักนะใบหม่อน ผัวเมียเขาจะคุยกัน เธออย่ามายุ่ง วายุกล่าว พลางกัดฟันกรอดด้วยความโมโห ที่ถูกเพื่อนสนิทของเชอรินด่าซะเสียหาย เป็นแค่ผัวเก่า ยังมีอะไรต้องคุยอีกเหรอ เมื่อไหร่จะยอมรับความจริงสักที ว่านายนะมันตกกระป๋องไปแล้ว ขวัญจิรากล่าว พลางยิ้มเยาะ และนั่นก็ทำให้วายุโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ไม่จริง เธออย่ามาพูดมั่วๆนะ ฉันกับเชอรินน่ะ วายุตั้งใจจะเถียงกลับไป แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เชอรินก็กล่าวแทรกขึ้นมาเสียก่อน ใบหม่อนไม่ได้พูดมั่วๆนะ สำหรับฉันคุณมันก็ตกกระป๋องไปแล้วจริงๆ เพราะงั้นถ้าไม่อยากอับอายขายขี้หน้าไปมากกว่านี้ ก็รีบไปจากที่นี่ซะ แล้วก็อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก เพราะแค่ไม่กี่นาทีที่ฉันต้องใช้อากาศหายใจร่วมกับคุณ ฉันก็ขยะแขยงจะแย่อยู่แล้ว เชอรินกล่าวเสียงเข้ม และนั่นก็ทำให้วายุถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความผิดหวังออกมา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้เชอรินใจอ่อนแต่อย่างใด เธอรีบจูงมือของขวัญจิราเข้าไปภายในตัวบ้านอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้วายุมองตามหลังทั้งคู่ด้วยความเจ็บปวดและอับอาย นี่แกมาแอบฟังฉันใช่ไหมเนี่ย เชอรินเอ่ยถามขวัญจิรา ทันทีที่แน่ใจว่าเธอและหล่อนอยู่กันตามลำพัง เปล่านะ พอดีนางพัดมันเห็นแกหายไปนาน มันเป็นห่วงก็เลยให้ฉันออกมาดู แล้วฉันก็เห็นแกกำลังคุยกับวายุ ตอนแรกฉันก็กะว่าจะไม่เข้าไปยุ่งหรอก กลัวว่าจะกลายเป็นหมา เพราะไม่รู้ว่าพวกแกจะกลับไปคบกันอีกหรือเปล่า แต่เห็นแกด่าวายุซะขนาดนั้น ฉันก็เลยไปช่วยแกด่าอีกแรง ขวัญจิราตอบตามความจริง เมื่อครู่นี้ เธอยืนฟังเชอรินและวายุสะสางปัญหาระหว่างกันด้วยใจตุ้มๆต่อมๆ เพราะเกรงว่าเชอรินอาจจะใจอ่อนยอมกลับไปคืนดีกับวายุ แล้วเธอก็จะต้องเจ็บปวดอีกครั้ง แต่พอแน่ใจว่าเชอรินไม่มีทางที่จะกลับไปคืนดีกับวายุอีก เธอจึงออกมาปกป้องหญิงสาวที่เธอรัก ก็มันน่าให้ด่าไหมล่ะ ทำกับฉันไว้ขนาดนี้ยังจะมีหน้ามาขอคืนดีอีก เชอรินกล่าวด้วยความโมโหเมื่อนึกถึงคำพูดของวายุ และนั่นก็ทำให้ขวัญจิรารู้สึกสบายใจ เมื่อได้เห็นว่าอีกคนไม่ได้เศร้าโศกเสียใจกับเรื่องนี้แล้ว แกรู้ตัวไหมว่าแกเข้มแข็งขึ้นมากเลยนะ ฉันยังจำได้อยู่เลยว่าวันงานเลี้ยงรุ่นน่ะ แกจะเป็นจะตายเพราะผู้ชายคนนั้นขนาดไหน ขวัญจิรากล่าวกับคนตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม และคำพูดนั้นก็ทำให้เชอรินรู้สึกเขินขึ้นมาทันที นั่นสินะ ฉันเองก็ไม่ค่อยได้สังเกตตัวเองสักเท่าไหร่ เอาจริงๆ ฉันไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าฉันเข้มแข็งขึ้นตั้งแต่ตอนไหน มารู้ตัวอีกที ฉันก็ลืมไปหมดแล้วว่าเคยรักวายุมากขนาดไหน แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็มีบางเรื่องที่แน่ใจ และอยากให้แกรู้ไว้นะ ว่าถ้าไม่มีแก ฉันก็คงเข้มแข็งอย่างทุกวันนี้ไม่ได้หรอก ขอบใจมากนะใบหม่อน เชอรินกล่าว พร้อมกับยิ้มให้คนตรงหน้าอย่างจริงใจ และนั่นก็ทำให้ขวัญจิราอดใจสั่นไม่ได้ เพราะเชอรินยิ้มได้น่ารักเหลือเกิน ไม่เป็นไร ฉันบอกแกเป็นรอบที่ร้อยแล้วมั้ง ว่าฉันเต็มใจ ว่าแต่ที่แกบอกวายุว่าแกมีคนอื่นนะ แกบอกฉันได้ไหมว่าใคร ขวัญจิรากล่าว พลางขยับเข้าไปประชิดตัว และใช้สองแขนกอดเอวเชอรินไว้อย่างหลวมๆ ส่วนเชอรินนั้นถึงกับหน้าแดงเมื่อถูกขวัญจิราจู่โจมด้วยความรวดเร็ว ตอนนี้เธอแทบไม่กล้าสบตาคนตรงหน้า เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะล่วงรู้ความในใจของเธอ สำหรับเชอรินแล้ว เธอยังต้องการเวลาทบทวนหัวใจของตัวเองอีกสักหน่อย เพราะหัวใจของเธอเคยบอบช้ำมาแล้วครั้งหนึ่ง เธอจึงไม่อยากรีบร้อนให้กับความรักครั้งใหม่นัก เมื่อเห็นว่าเชอรินเอาแต่ปิดปากเงียบ ขวัญจิราจึงรุกต่อ เธออยากรู้ความจริงว่าคนที่เชอรินพูดถึงนั้นหมายถึงเธอหรือหมายถึงใครกันแน่ เพราะจะว่าไปแล้วหลังจากคืนที่เชอรินไปที่บ้านของเธอและแก้ไขแบบร้านด้วยกัน เธอและเชอรินก็ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอีก ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าในระหว่างนี้หล่อนมีใครคนอื่นอยู่หรือเปล่า ว่าไงล่ะ จะบอกฉันได้หรือยัง หรือว่าจะต้องให้ฉันบังคับ ขวัญจิราข่มขู่ก่อนจะจุ่มพิษที่ใบหูของเชอริน เชอรินสะดุ้งเฮือก เมื่อริมฝีปากนุ่มๆของขวัญจิราสัมผัสเข้าที่ใบหู แต่ถึงกระนั้น เธอก็ยังพยายามตั้งสติก่อนจะเอ่ยกับขวัญจิราด้วยเสียงแหบพร่า เอ่อ หยุดเถอะใบหม่อน ที่ฉันพูดไปแบบนั้นก็แค่จะให้วายุเลิกยุ่งกับฉันเท่านั้นแหละ ตอนนี้ฉันไม่ได้มีใครทั้งนั้น จริงเหรอ ขวัญจิราถามย้ำเพื่อความแน่ใจ แม้จะเจ็บจี๊ดอยู่ลึกๆในใจที่เธอไม่ได้เป็นคนที่เชอรินพูดถึง แต่อย่างน้อยเธอก็ยังพออุ่นใจได้บ้างที่หล่อนยังไม่ได้มีใครคนอื่น จริงสิ แกก็เห็นว่าช่วงนี้ฉันยุ่งๆอยู่กับร้าน ไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นหรอก เชอรินตอบแบบอ้อมแอม เพราะในความเป็นจริงแล้ว เธอคิดถึงเรื่องของขวัญจิรามากกว่าเรื่องงานเสียอีก ไม่มีเวลาคิดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเหงาเมื่อไหร่ อย่าลืมใบหม่อนคนนี้นะจ๊ะ ขวัญจิรากล่าวด้วยน้ำเสียงและท่าทางทะเล้นตามสไตล์ และนั่นก็ทำให้เชอรินหมั่นไส้อีกจนได้ เธอใช้มือหยิกที่แขนของขวัญจิราทันที แม้จะแค่เบาๆ แต่ขวัญจิราก็แกล้งร้องโหยหวน ราวกับโดนเชือด พลางปล่อยมือที่กอดเชอรินไว้ คนอะไรดุจัง ล้อเล่นแค่นี้ก็ไม่ได้ ขวัญจิราแกล้งบ่น พลางใช้มือลูบแขนข้างที่โดนหยิก สมควรโดนแล้วแกนะ นี่ฉันไม่แปลกใจเลยนะ ว่าทำไมแกถึงหาแฟนไม่ได้ เชอรินดุคนตรงหน้า แต่ยังไม่ทันที่ขวัญจิราจะเถียงกลับ พัชชาก็โผล่มา พร้อมกับแก้วเบียร์ในมือ อะไรกันพวกแก หายกันไปตั้งนานสองนาน แถมนางใบหม่อนยังร้องอย่างกับหมูถูกเชือด ฉันตกใจก็เลยวิ่งมาดูเนี่ย พัชชาเท้าสะเอวบ่นเพื่อนทั้งสอง ที่ตอนนี้ต่างทำหน้าเลิกลัก เปล่าไม่มีอะไร ฉันกับเชอรินแค่เล่นกันเฉยๆ ขวัญจิราตอบ เออเออ งั้นพวกแกก็ไปเก็บของต่อแล้วกัน ฉันจะย้ายมานั่งกินเบียร์ตรงนี้แล้ว พัชชากล่าว ก่อนจะนั่งลงที่โซฟาในห้องรับแขก โอเค งั้นแกรอฉันแป๊บนึงนะ เก็บของเสร็จแล้วเดี๋ยวมากินด้วย ขวัญจิราบอกเพื่อนสนิท โห ถ้าพวกแกจะดื่มกันขนาดเนี้ย คืนนี้นอนค้างที่บ้านฉันก็ได้นะ เช้าๆค่อยกลับ เชอรินชักชวนเพื่อนทั้งสองด้วยความหวังดี เพราะหากให้ทั้งคู่ขับรถกลับในสภาพที่มึนเมา เธอก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เออ ดีเหมือนกัน งั้นคืนนี้ฉันจะเมาให้สุดๆไปเลย พัชชากล่าว ก่อนจะยกแก้วเบียร์ขึ้นดื่ม และนั่นก็ทำให้เชอรินและขวัญจิรา พากันส่ายหน้าด้วยความอ่อนอกอ่อนใจ เพราะดูเหมือนราตรีนี้ของพัชชายังอีกยาวไกล เช้าวันต่อมา วายุขับรถไปทำงานด้วยจิตใจที่ขุ่นมัว เพราะเมื่อคืนเขาทั้งเจ็บใจและอับอายที่เชอรินปฏิเสธเขา ทั้งๆที่เขาพยายามอย่างหนัก เพื่อที่จะได้กลับไปอยู่กับเชอริน แต่หล่อนกลับไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาทำเสียอย่างนั้น จริงๆชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา อาชีพการงานดีอย่างเขา ไม่ควรต้องมาง้อหญิงสาวคนไหนขนาดนี้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ เขาจะไม่ลดศักดิ์ศรีลงไปง้อเชอรินอีก และจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่เสียที ให้มันรู้กันไปเลยว่าผู้ชายที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมอย่างเขาจะหาแฟนดีๆไม่ได้ และเมื่อถึงเวลานั้น เชอรินก็อย่าสมสารกลับมาง้อเขาก็แล้วกัน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ วายุก็ยิ้มที่มุมปากด้วยความสะใจ ก่อนจะเลี้ยวรถเข้าช่องจอดและดับเครื่องยนต์ เขาก้าวลงมาจากรถและเดินตรงไปยังห้องทำงาน แต่ระหว่างทางเขากลับถูกอาจารย์และนักศึกษามองด้วยสายตาแปลกๆ บ้างก็ซุบซิบแต่ก็ฟังไม่ได้ศัพท์ วายุแกล้งทำเป็นไม่สนใจและรีบเดินเข้าไปยังห้องทำงาน ก่อนจะพบว่าเพื่อนร่วมงานกำลังจับกลุ่มดูข่าวที่เปิดจากสมาร์ทโฟน พร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โต สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจไหมครับ วายุทักทายคณาจารย์กลุ่มนั้น ซึ่งทุกคนต่างก็เงยหน้าขึ้นมองเขาพร้อมกัน มีสิคะ ก็ข่าวของคุณไง อะไรนะครับ วายุเอ่ยถามด้วยความงุนงง แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังคิดว่ามันเป็นมุกตลกของอีกฝ่าย ข่าวของคุณไงคะ อาจารย์ขอมีเซ็กกับนักศึกษาเพื่อแลกเกรด คำตอบของอีกฝ่ายทำให้วายุถึงกับหน้าชา พร้อมกับคำถามมากมายที่ประเดประดังเข้ามาในหัว นี่มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องของเขากลายเป็นข่าวไปได้อย่างไร หรือว่าที่ทุกคนมองเขาแปลกๆ มีสาเหตุมาจากเรื่องนี้